เครื่องรางโจร มีไว้แล้วจะไม่ตาย เครื่องราง มีไว้แล้วจะไม่ตายแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันจริงหรือ อักขระเช่นเสื้อยันต์และธงเป็นต้นลูกอมขี้ผึ้งลูกอมปรอทแหวนสวมนิ้วแหวนสวมแขนซึ่งทำด้วยผ้าด้วยเงินทองนาคหรือโลหะต่างชนิดหวายคาดเอวตระบองและมีดเช่นมีดหมอปลัดขิกหรือไอ้ขิก ตัวเล็กขนาดนิ้วนางหรือนิ้วก้อย หยักหัวเหมือนขุนเพชร และลูกสะกดซึ่งทำด้วยตะกั่วไม้หรือวัตถุอื่นหนังหน้าเสือขี้ผึ้งสีปากของเหล่านี้ลงด้วยเลขยันต์คาถาและอักขระ เว้นแต่ลูกอมขี้ผึ้งสีปากและลูกสะกดส่วนปลัดขิกเคยเห็นมีลงบ้างไม่ลงบ้าง คาถาและอักขระต้องลงอักษรขอมจึงจะขลังส่วนเลขลงเลขไทยเช่นยันตรีนิสิงเหหรือตรีสิงเหเป็นต้นสิ่งเหล่านี้เมื่อปลุกเสกแล้วย่อมเกิดสิทธิคือความขลัง มีเพลงสรรเสริญเครื่องรางและเครื่องปลุกเสกซึ่งโบราณผูกไว้ว่า กระตุดอโทนต้นทุนของหลวงพ่อจุ่นวัดแจ้งลูกประดู่ทองแดงแช่น้ำก็เดือดหลอกเหลาอย่าเลยมันไม่เคยกินเอยเลือด ตัวอย่าง เครื่องราง ที่เชื่อกันว่าอยู่ยงคงกระพันเช่นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในบรรดาตะกรุดหาได้ยากมากสนนราคาก็สูงมงคลสวมหัวหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นต้น แม้แต่ พระเครื่อง ที่เชื่อกันว่ามีอิทธิคุณก็เป็นเครื่องรางอีกประเภทหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพระปั้นที่ปั้นด้วยดินผสมว่าน พระพิมพ์ด้วยโลหะแล้วแต่เกจิอาจารย์องค์นั้นจะคิดขึ้นมา พระแกะสลักด้วยไม้เช่นไม้โพไม้จันไม้รักแม้แต่ทำจากงาช้างเขี้ยวเสือก็มีซึ่งพระเครื่องบางองค์เชื่อกันว่าเป็นที่เลื่องลือทางด้านคงกระพันแคล้วคลาด โดยเฉพาะ พระปิดตา หรืออีกชื่อหนึ่งคือพระมหาอุดมีทั้งที่เป็นพระผงและพระที่ทำจากเนื้อโลหะ เหตุที่เรียกว่าพระปิดตาเพราะลักษณะของพระปิดตาที่เป็นพระที่มือปิดตา จมูกหูหรือที่เรียกว่าทวารทั้งเก้าอาจจะให้ผู้ที่บูชานั้นระวังต่อ รูปรสกลิ่นเสียงที่จะเข้ามาทางทวารทั้งเก้าให้มีสติมั่นคงแต่ในวงการนักเลงพระต่างเชื่อกันว่าเป็นนักเลงเมื่อใส่แล้วมักมีเรื่องมาหาอยู่เสมอ หรือเชื่อว่าพระปิดตาเมื่อขึ้นคอบูชาแล้วว่าจะทำให้แคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน ดูเหมือนว่าจะเป็นพระเครื่องที่พวกเสือต้องขึ้นคอบูชากันเป็นประจำ ตัวอย่างพระปิดตาที่พวกเสือชอบห้อย เช่นพระปิดตา แร่บางไผ่ หลวงปู่จันทร์วัดโมลีจังหวัดนนทบุรีที่ขุนโจรชื่อดังอย่าง เสือจำเรียงปางมณี และเสือผาดแก้วสนธิ ยังต้องขึ้นคอบูชากล่าวกันว่าราคาของพระองค์นี้มีราคาสูงถึงเลขหกหลักพระปิดตาเนื้อผงขาวผสมว่านยาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือจังหวัดฉะเชิงเทราที่เสือไหลพระภูมิและเสือทีทุยโทขุนโจรย่านชายฝั่งทะเลตะวันออกนำติดกายตลอดเวลาเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีพิธีทางไสยศาสตร์ที่เชื่อกันว่าเมื่อผ่านพิธีนี้แล้วว่าจะอยู่ยงคงกระพัน เช่นการทำพิธีที่สำนักวัดเขาอ้อ จังหวัดพัทลุงในอดีตสำนักแห่งนี้โจรแห่งบ้านดอนทราย รวมทั้งขุนพันดาบแดงเป็นศิษย์เอกแห่งวัดนี้ ซึ่งมีการทำพิธีแอแช่ว่านยาถือเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดพอเสร็จจากการแช่ว่านยาก็ขึ้นมากินเหนียว คือกินข้าวเหนียวดำต่อด้วยกินมันคือกินน้ำมันงาดิบซึ่งเป็นน้ำมันปลุกเสกแล้วใส่ว่านยา ทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงตัวอย่างส่วนหนึ่งของเครื่องรางเท่านั้น ในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์จะมีจริงหรือไม่ก็ต้องพิจารณากันเอาเอง ต้องขึ้นอยู่กับความศรัทธาของผู้ที่บูชา แต่ก็เห็นเสือหลายรายที่มีเครื่องรางประดับกายต้องพบกับความตายอยู่เสมอ น่าจะบอกให้